สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ฝันว่าเจ้าชายมาขอแต่งงานกัน เย่เย่ไปดูกันเลย ลูกฉันอยู่ห้องไหนนะ วันนี้น่าจะนอนห้องนี้แล้วนะ ไม่ใช่ น่าจะอยู่อีกห้องนึงแล้วล่ะ โอเค ไหนไปดูหน่อยสิน่าจะกำลังนอนต้องเบาๆ เอ๊ะ ก็ไม่มีนี่ หนูอยู่นี่ค่ะ คุณแม่เพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย ง่วงมากเลยล่ะค่ะ อ้าวง่วงเหรอ ลงไปข้างล่างหน่อยนะ แม่มีอะไรจะให้ดูน่ะ อะไรเหรอคะ เอ๊ะทำไมวันนี้แม่พูดจาแปลกๆ ปกติแม่ไม่เคยพูดดีกับเราขนาดนี้เลยนะเนี่ย อะไรนะลูก อ๋อเปล่าค่ะ มีอะไรเหรอคะ ลงไปรอข้างล่างเลยจ้ะ ทำไมอะคะ ลงไปเถอะ แม่มีอะไรจะให้ดู ได้ค่ะ ทำไมเหรอคะคุณแม่ ทำไมต้องให้หนูมารอหน้าบ้านน่ะ จะมีอะไรมาส่งเหรอคะ หรือว่าคุณแม่จะสั่งของอะไรไว้ให้ รอดูก่อนสิจ๊ะ ตอนนี้น่าจะยังไม่มาถึงหรอก เฮ้ย แม่ต้องสั่งของอะไรให้เราแน่เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ อะไรอยู่บนหัวเรา มงกุฎมาได้ไงเนี่ย อะไร งง หรือว่าแม่จะเอามาใส่ให้เรา เพราะวันนี้จะเซอร์ไพรส์ให้เราเป็นเจ้าหญิง และแม่ก็จะตามใจเรา เฮ้ย น่าตื่นเต้นนะวันนี้ โอ้โห ดูชุดฉันก็สวย เอ๊ะ แต่เมื่อคืนเราใส่ชุดนอนนี่ ทำไมฉันใส่ชุดนี้ล่ะ ช่างมันเถอะ นั่นไง มาแล้วลูก ฮะ อะไรอะคะ ซูเปอร์แมนเหรอ ดูดีๆสิจ๊ะ ฮะ ใครอะ เจ้าชายไงลูก เจ้าชายอะไรคะแม่ หนูงงไปหมดแล้ว นี่คืออะไรอะ ก็เจ้าชายเควินไง สวัสดีครับ สวัสดีเขาสิลูก สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงลินดาของผม พร้อมจะไป ที่วังด้วยหรือเปล่าครับ อะไรนะคะ ฉันไม่เข้าใจค่ะ เจ้าชายคนนี้จะมาขอแต่งงานกับลูกน่ะ จริงเหรอคะแม่ จริงสิ หนูไปกับเขาเลยนะ ไม่ต้องห่วงแม่ เพราะเดี๋ยวแม่ก็จะตามไปเองเหมือนกัน เราจะไปอยู่กันที่วัง3 คน อยู่ที่นั่นสบายมากเลยนะ ร่ำรวย มีเงินมีทองให้ใช้เลย อยากจะได้อะไรก็ได้ไปหมด แถมยังมีคนใช้ด้วย ไปกับเจ้าชายซะ เดี๋ยวแม่ตามไปนะลูก ค่ะ เจ้าหญิงแต่งงานกับผมนะครับ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะใส่แหวนเลยค่ะ โอ้โห แหวนสวยมากเลย โอ้ย งั้นเราไปขึ้นม้ากันนะครับ ได้ค่ะ อุ้ยยังกับอยู่ในฝัน โอ้โห ฉันได้แต่งงานกับเจ้าชายจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ยดูไม่ผิดใช่ไหม นี่คือม้าของผมขึ้นได้เลยนะครับ บ๊ายบายนะแม่เจอกันนะ จ้าไปก่อนเลย อุ๊ยอุ๊ยเสียวไปหมดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมไม่ทำตกแน่นอน ได้ค่ะได้ค่ะ ดีใจอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในชีวิตเนี่ยจะได้นั่งม้ากับเจ้าชายสักครั้งโอ้โห เอ๊ะแล้วเขาคิดยังไงมาแต่งงานกับเรา แต่เขาหล่อแล้วก็รวย เพราะฉะนั้นฉันก็เอาสิ มีความสุข รอเห็นวังเลย จะเป็นยังไงนะ ต้องสวยแน่ๆเลยอะ รอดูรอดูรอดู ถึงวังแล้วนะครับ นี่คือวังของผมเอง จริงเหรอคะ จริงสิครับ โอ้ ปังไปหมดทุกอย่างเลยอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเจ้าหญิงของผมเข้าไปในวังนะครับ ค่ะฉันพร้อมมากเลยอะ ทำไมอยู่ดีๆได้แต่งงานกับเจ้าชายแบบนี้เนี่ยยังไม่ได้รู้จักกันเลยแต่เขาก็รู้จักชื่อฉัน ในตอนนี้ฉันก็รู้จักชื่อเขาแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> มีความสุข เชิญลงจากม้าก่อนนะครับเจ้าหญิง โอเคค่ะ ดีใจมากเลย ค่อยๆเดินนะครับ เดี๋ยวระวังจะเป็นแผลที่เท้าเอา ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่เป็นแมวของผมเอง ชื่อว่า ลิลลี่ ฮะ จริงเหรอคะ ใช่แล้วครับ เฮ้ย น่ารักอ่ะ ผมไม่ได้มีแมวแค่ตัวเดียวนะครับ มีอีกหลายตัวเลย เป็นแม่ลูกกันทั้งนั้น พันธุ์เดียวกันหมด และแถมยังเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันหมดเลยด้วย จริงเหรอคะ ใช่ นี่ก็คือเก้าอี้ที่ผมกับคุณจะได้นั่งกัน จริงอ่ะ โอ้ยโหหรูมากเลยอะในวังนี้ เชิญเจ้าหญิงสำรวจตามสบายเลยนะ ขอบคุณค่ะเจ้าชายเควิน เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อ โหคนแบบฉันเนี่ยนะจะมีเจ้าชายมาขอแต่งงาน เฮ้ย ไหนดูห้องนี้สิเป็นห้องอะไรนะ อุ้ยห้องนอนของฉันแน่เลย สวยมาก โอ้โห ปะปะปะไหน ดูห้องนี้สิเป็นห้องอะไร ว้าว ห้องน้ำ โอ้โห มันจะหรูไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ถ้าจะหรูขนาดนี้ <sighs> สบายแน่เลยฉัน แหมเจ้าชายนี่รวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อไหนไปดูข้างบนสิ ว้าว ของกินเพียบเลย สวัสดีค่ะเจ้าหญิงลินดา เชิญกินของให้อร่อยเลยนะคะ กินอะไรก็ได้ค่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย เยอะไปหมดมีกุ้งล็อบสเตอ ด้วยผมไม่ได้กินมานานละขอสักจานละกันนะฉันขอกินนะคะได้เลยค่ะแล้วแต่เจ้าหญิงเลยตามสบายเลยค่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นของเจ้าหญิงหมดเลยนะคะโอ้จริงเหรอคะโอ้ งั้นฉันไม่รอแล้วกินเลยดีกว่าโอ้ย อร่อยมาก อร่อย โอ้ยอิ่มแล้วยังกินไม่หมดเลยไม่เป็นไร รู้สึกง่วงจังไปนอนพักดีกว่า วังนี้น่ะเป็นของคุณหมดแล้วนะ จริงเหรอคะเจ้าชายจริงสิครับเชิญตามสบายเลยนะอยากจะทำอะไรก็ทำเลยเย้ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อชีวิตฉันนี่มันจะสบายขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยโอ้ย งั้นขอเข้ามานอนพักหน่อยละกันนะง่วงไปไหวเลย พอดีแบบมันง่วงไม่ไหวตอนนี้นะโอ้อะไรของฉันง่วงไปไหวอะไรโอ้ช่างมันเถอะ เอ้ยนอนดีกว่า โอ้ จะนอนกินบ้านไปกินเมืองไปถึงไหน51 โมงแล้วลุกลุก ตื่นก็สายโอ้โหข้าวเช้าก็ไม่ได้กินอ้าวลุกสิลุก โอ้ยคนใช้ที่ไหนมาปลุกฉันเนี่ยเอ้ยแม่นะคนใช้อะไร เฮ้ยแม่ เอ้านี่ที่บ้านเราเหรอเนี่ยก็ใช่ไงไปนอนในบิ๊กซีเหรอ ลุกลุกลุกตื่นตื่นไปอาบน้ำแปรงฟันนู่นโอ้11 โมงแล้วจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ยฮะ อะไรอะแม่แม่ให้หนูไปแต่งงานกับเจ้าชายเควินไม่ใช่เหรอแล้วหนูกำลังนอนอยู่ในวังนะทำไมหนูกลับมาอยู่ที่บ้านล่ะโอ้ยเพ้อเจ้อเจ้าชายอะไรล่ะไม่รู้จักสักคนเลยเจ้าชายอะไรเออ พอพอพอหยุดฝันไปไปอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็มาช่วยแม่ซักผ้าล้างจานบ้างนอนทั้งวันเลยนะเนี่ย เรียกตั้งนานก็ไม่ลุกมัวแต่พูดอะไรอยู่ก็ไม่รู้พูดคนเดียวเดี๋ยวเย่อะไรของแกก็ไม่รู้เร็ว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 ลุกไปช่วยแม่ ซักผ้าล้างจานถูบ้านบ้างโอ้ย ข้าวเช้าก็ไม่ลงไปกินเย็นหมดแล้วมั้งไปหาอะไรกินเอาเองแล้วกันนะเออ ไปไปไปอาบน้ำอ้าวฉันฝันแล้วเนี่ยโอ้ยถ้าแม่ไม่มาปลุกนะหนูก็คงได้อยู่กับฝันต่ออีกนานเลยอะหยุดหยุดหยุดไม่ต้องฝันอะไรทั้งนั้นอะไปอาบน้ำเร็วๆเดี๋ยวจะโดนไม้อ๋อก็ได้แม่โอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมในฝันแม่พูดแปลกๆพูดดีกับเราแปลกๆพอเลิกฝันปลุกโอ้โห ไปไปไปอาบน้ำก็อาบน้ำสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กดติดตามให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว